นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย อุ้งอิงเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ เป็นแค่ลูกคุณทักษิณอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ระดับที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครฮะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณดอกเตอร์เศรษฐพุทธ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะมายาวนานเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏอุ้งอิง ลูกคุณทักษิณซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังไม่ได้จบมาโดยตรงเลยอยู่ดีๆครับ ไปยืนอ่านสคริปต์ เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ยืนอ่านผิดๆถูกๆและเสร็จแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย กฎหมายในประเทศไทยพยายาม นะพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระจากการเมือง นะครับ แล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเป็นอุปสรรค ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ นะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นตัวปัญหาทำให้หนี้สินเนี่ยมันไม่ลดหนี้สินเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น เพราะนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการขาดดุล นะครับนะนะนะครับนะครับ นะครับเนี่ยก็ไปว่าเขาว่า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวปัญหา ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจโอ้โหไปว่าเขาอะนะครับตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับเขามีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังเขาต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่ไปอยู่ภายใต้ อานัต นะ เออนะครับเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะไม่ใช่มาอยู่ภายใต้อานัต นะของนักการเมือง นะครับคุณไปด่าไปว่าเขาไปวิจารณ์เขาเสียหายหายคุณเป็นใครความรู้ก็ไม่มีไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีความรู้ด้านการเงินการคลังอะไรต่างๆเลยมานั่งอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆเขาเรียกว่าอ่านโคย คนอื่นที่เขามายืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็อ่านด้วยเขาก็ออกมาแล้วเขาก็พูดเลยมีแต่อุ้งอิงอยู่คนเดียวคอยอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆคุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์แต่วิจารณ์ผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยว่าเขาตัวเป็นตัวปัญหาเป็นอุปสรรคทำให้หนี้สินไม่ลด เนี่ยมีทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จเหมือนเป็นตัวถ่วงความเจริญน่ะแปลแล้ว นะครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติเป็นการกระทำที่เสียมารยาทมากและตัวคุณก็ไม่ได้มีความรู้อะไรต่างๆที่จะไปวิจารณ์เขาเลย นะเป็นเรื่องที่น่าอายมากคะแนนตกต่ำเลยเมื่อวานเนี่ยคนด่ากันลืมเลย นะครับนะก็ฝากไว้นะครับ เราก็เป็นแค่ลูกอดีตนายกรัฐมนตรีความรู้ความสามารถเราก็ไม่ได้มี นะไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ถึงขนาดจะวิจารณ์ผู้ว่าแบงก์ชาตินะ นะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยผู้ว่าธนาคารกลางเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาต้องเป็นกลางต้องอิสระนักการเมืองแทรกแซงไม่ได้ ถ้านักการเมืองแทรกแซง แบงก์ชาติได้ประเทศชาติเสียหายหมดนะครับหรือที่เรียกว่าชิบหายหมด นะครับคุณก็อยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะนะครับเพราะนั้นแบงก์ชาติก็ต้องเป็นอิสระ อยู่ดีๆไปวิจารณ์เขาว่าเป็นตัวปัญหาเป็นตัวอุปสรรคประเทศไม่เจริญหนี้สินไม่ลดแก้ปัญหาไม่ได้ก็เพราะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเสียหมาเสียแมวเลยครับตัวเองไม่ได้มีความรู้อะไรเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครวางยาให้ลูกสาวคุณทักษิณที่ชื่ออุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ นะอายุก็ยังน้อยนะครับประสบการณ์ทางการเมืองก็ไม่มีเลย นะครับเพิ่งมาเล่นการเมืองก็อาศัยบุญบารมีพ่อแค่นั้นแหละแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปวิจารณ์แบงค์ชาติเสียนะครับไปว่าแบงค์ชาติเสียหายนะครับนะเราเป็นนักการเมืองเราก็มีหน้าที่อะไรทำก็ทำไป จะไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่า แบงค์ชาติทำไม นะครับคนพวกนี้เขามีอุดมการณ์เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคไหน เขาไม่เห็นด้วย ที่คุณจะเอาเงินภาษีห้าแสนล้าน นะอยู่ดีๆก็เอาไปแจกประชาชนเพื่อสนองตัณหาทางการเมืองของพรรคคุณ เงินห้าแสนล้านเนี่ยคุณก็สนองตัณหาทางการเมืองเพราะคุณไปหาเสียงไว้แล้ว คุณก็เอาเงินเนี่ยไปแจกคนละหมื่นคุณก็คาดหวังว่าประชาชนได้คนละหมื่นแล้วมันก็ต้องชอบชอบคุณแล้วก็เลือกคุณเท่าที่ผมถามมานะ ทุกคนเนี่ยเขาอยากจะได้หนึ่งหมื่นบาทนะเขาอยากได้แต่เขาไม่เลือกคุณหรอก นะเขารู้ว่าเงินพวกนี้มันเงินภาษี มันไม่ใช่เงินของตระกูลชินวัตร ไม่ใช่เงินของคุณเศรษฐา นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ เอาเงินตระกูลชินวัตรมาแจกเนี่ยประชาชนจะเลือกตระกูลชินวัตรแต่นี่มันเอาเงินภาษีมาแจก พอเอาเงินภาษีมาแจกปุ๊บสุดท้ายก็ต้องเก็บภาษีเพิ่มต้องใช้หนี้ ต้องก่อหนี้ต้องตั้งหนี้หนี้สาธารณะก็มากขึ้น ทำให้ระยะยาวประเทศเราก็แย่ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าท่านไม่เห็นด้วย ถ้าคุณจะเอาเงินห้าแสนล้านมาใช้ประเทศเราก็ยากจนอยู่แล้ว นะงบประมาณก็ไม่ค่อยมีก็ถือว่าเป็นประเทศยากจนของเราเนี่ยเราก็แบงก์ชาติบอกว่าควรจะเอาเงินห้าแสนล้านไปสร้างอะไร รถไฟฟ้า นะไปซื้อเครื่องมือแพทย์พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์พัฒนาการส่งออกไปอะไรต่างนะในลักษณะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่เอาเงินมาแจกเพื่อสนองตัณหาทางการเมือง นะ นะครับเขาไม่เห็นด้วย นะเขาก็โต้แย้งคุณก็เลยไม่พอใจอยากจะปลดเขามันปลดไม่ได้ครับกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยฉบับใหม่เนี่ยคุณจะไปปลดก็ไม่ได้ นะอ่าจะไปปลดปลดยากนะครับนะปลดยากนะฮะเพราะว่าจะต้องเป็นกรณีทุจริต หรือคุณมีหลักฐานว่าเขาเป็นไงทุจริต ทำผิดร้ายแรงแล้วก็คุณจะต้องมีพยานหลักฐานด้วยนะคุณปลดไม่ได้หรอกทำอะไรก็ไม่ได้คุณก็เลยออกมาแซะมาวิจารณ์ให้เขาเสียเสียหายเนี่ยโดยเฉพาะลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยนะอายุก็ยังน้อยประสบการณ์ก็ไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ในการที่จะวิจารณ์ระดับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยไม่มีเลยอ่ะอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆนะงานนี้ก็เสียแมวราคาตกเลยไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมเชื่อสองสามวันเนี่ยก็ต้องมีสำนักโพลไปทำไปทำสำรวจ ทำสำรวจเขายังบอกเลยว่าอุ้งอิงก็สอบตก ยิ่งแย่ไปใหญ่ นะอะไรเราไม่รู้เรื่องเลยเราก็อย่าไปพูดเลยอายเขา เป็นผมเนี่ยเป็นอุ้งอิงผมก็ปี๊บคุมหัวแล้วนะครับนะนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาดวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเป็นตัวปัญหานะเออไม่เข้าใจไม่พยายามทำความเข้าใจรัฐบาลทำไมก็ต้องไปเข้าใจพวกคุณด้วย นะเออนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้งานนี้ก็เสียแมว นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากแถลงข่าวแล้วเนี่ยจะมีอะไรดีขึ้นไหมหรือแค่ราคาคุยนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับนะครับนะพี่น้องประชาชนที่เคารพนะผมก็ก็ อืมอืม อ่านะครับ นะนอกนั้นก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเรื่องการบ้านการเมืองนะอืม นะครับเนี่ยนะครับอืม อืม มีอะไรเรื่องดราม่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดเข้าบ้านตายายวัยเก้าสิบยันไม่มีใครแตะต้องทรัพย์สินแน่นอนเชื่ออายุมากอาจหลงลืมเองว่าอยู่ไหน เพราะทำดีแต่ตกเป็นผู้สงสัยกรณีคุณตาวัยเก้าสิบขึ้นโรงพักแจ้งความว่านาฬิกาทองคำมรดกกว่าสองล้านหายไปจากบ้านหลังกู้ภัยเข้าไปเก็บร่างหญิงที่เสียชีวิตในบ้าน นะครับอันนี้ก็ก็ไม่รู้ว่ามีการขโมยจริงหรือเปล่านะการจะกล่าวหาใครว่าลักทรัพย์ มันต้องมีพยานหลักฐานนะ นะครับนะนะ นะครับนะต้องมีพยานหลักฐานนะครับอย่าไปเที่ยวกล่าวหาใครนะคุณตาวัยเก้าสิบ นะเนี่ยเนี่ยไปกล่าวหาเรื่องนาฬิกาทองคำมรดกสองล้านหายไปเนี่ย เขาเข้าไปเก็บเอ่อเก็บร่างผู้เสียชีวิตไปกล่าวหาเขาลักทรัพย์ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะก็ก็ต้องระมัดระวังนะฮะก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจสืบสวนสอบสวนก็อย่าไปใส่ร้าย ถ้าสงสัยก็สงสัยเราสงสัยว่าจะเอาไปก็ไปแจ้งความสงสัยแต่อย่าไปบอกยืนยันว่ากู้ภัยคนนั้นคนนี้รับไปนะครับไม่ได้นะครับแจ้งความเท็จ นะการที่เราจะไปแจ้งใครว่าลักทรัพย์มันต้องมีพยานเห็นว่าขณะลักทรัพย์ไป นะมีวงจรปิดมีอะไรถ้าไม่มีก็อย่าไปเที่ยวกล่าวหาเขา นะครับอืมนะ วันนี้ก็เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน เอ่อนะ หนุ่มเพื่อนบ้านบุกมาขืนใจหญิง นะต่อสู้รัดคอคนร้ายตายอืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับจะมาข่มขืนเขาผู้หญิงก็ต่อสู้เขาก็เอาเอาผ้ารัดคอคนร้ายตาย นะนะครับก็เป็นการป้องกันตัวนะแต่ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหลังจากนั้นก็ต่อสู้คดีก็คงจะสั่งไม่ฟ้องอ่ะ เพราะว่าคนจะมาข่มขืนเราเนี่ย นะถ้าเราไม่ฆ่ามันเราก็ตายเพราะนั้นก็ฆ่ามันตายก็ถือว่าเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปด นะครับ นะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะมาตราหกสิบแปดผู้ใดจำต้องผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตนให้พ้นจากพยานอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ นะการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด เห็นนะพี่เดก็ให้ความรู้ทางกฎหมายใครตามพี่เดแล้วแม่งก็ต้องฉลาดกันหมดอ่ะ จากเดิมเคยกินหญ้าก็เปลี่ยนมากินข้าวกันหมด เอฟ ซี พี่เดเข้ามากดไลค์กดแชร์